มึงว่า เวลากูยิ้มแล้วเนี่ยปากกูมันเบี้ยวๆปะวะ หืมอูอู อะอะอะ ดูให้หน่อย ถ้ามันเบี้ยวอีกเนี่ยกูต้องกลับไปแก้เลยนะไม่งั้นกูไม่กล้าเจอหน้าใครแน่ๆเลยอะ มึงทำหน้าเป็นตูดใส่กูทั้งวันเลยนะวันเนี้ย มึง
มาถึงคราวน้องเช่ของเราในซีรีส์นะคะโดนเรื่องปากเบี้ยวยิ้มเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหน้าไม่สมมาตรมีใครเคยเจอเรื่องปัญหาปากเบี้ยวไหม อ่ะน้องจุ๊บ
ก็จุ๊บจะเจอปัญหาคือปากเบี้ยวเวลายิ้มก็คือมันจะยกขึ้นข้างหนึ่ง
ค่ะ
เบี้ยวไม่เท่าไหร่มันทำให้แก้มเราบวมออกมาอีกหนึ่งข้างก็คือแบบจะกลายเป็นคนหน้าเบี้ยวไปด้วยปัญหาในชีวิตประจำวันคือเหมือนบางครั้งเราคุยกับเพื่อนเราเล่าเรื่องสนุกอยู่หรือว่ากำลังพูดเพื่อนเบรกเอ้ยทำไมยิ้มแล้วหน้าไม่เท่ากัน คือบทสนทนามันจบตรงนั้น
เพราะเราก็จะนอยของเรา
ใช่เราหน่อยคือเล่าต่อได้แหละแต่อารมณ์มันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วความมั่นใจของเรามันก็จะหายไป
คุณแมว
ของแมวจะไม่เหมือนน้องค่ะรูปหน้าเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดหน้าไม่ได้เบี้ยวไม่ได้อะไรแต่จะเห็นเวลาคุย ต่อหน้าลูกค้าหรือคุยเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะพอเราคุยไปคุยไปปากเราจะนี่เลยข้างหนึ่งมันจะลงใช่ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะแล้วก็เหมือนถ้าถ่ายรูปอะถ้าแมวถ่ายเอียงอะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นแต่ถ้าเวลาตรงๆอย่างนี้แบบจะรู้เลยว่าปากเราจะเบี้ยว
อ๋ออ๋อ อ๋อแต่ตอนนี้จุ๋ยดูมันไม่ค่อยเยอะมากแก้ไขไงคะคุณแมวอยากรู้เลยเนี่ย
เข้าไปปรึกษาคุณหมอค่ะแล้วคุณหมอเขาก็ฟิลเลอร์ให้แล้วก็โบให้ค่ะ
อ๋อก็ให้ไอ้ข้างที่มันตกยิ้มแล้วยิ้มตกให้มันยกขึ้นมาให้พอมันแบบสมมาตรขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วจุ๊บแก้ไขไงจ๊ะ
แก้ไขก็คือที่ปากให้ แล้วก็คุณหมอน่ารักก็ลิปกรอบหน้าให้ไปด้วยเลยเหมือนแถมลิปกรอบหน้าไปด้วย
ค่ะ มันก็จะหน้าวีขึ้นนะตรงจุดนี้
ใช่ก็วีแบบเห็นชัดคือตอนนี้ก็คือไม่ต้องใช้ผมปิดหน้าจะวีคุณหมอก็น่ารักอีกคุณหมอบอกเอ้ยไม่มีแก้มเลยก็เติมแก้มส้มให้จุ๊บอีกหน้ามันก็เลยดูสมส่วนขึ้นใช่
ด้วยฟิลเลอร์
แล้วก็ยิ้มก็คือตอนนี้ก็ไม่เบี้ยว
โอ้ยต้องขอบคุณทุกคนนะที่มาแชร์บางทีเราไม่ได้อยากจะบอกเนาะว่าเรามีความผิดปกติอะไรเราแบบเรายิ้มเบี้ยวเราปากเบี้ยวหรือแต่บางคนถ้าไม่ได้สังเกตอะเขาก็อาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเราแบบเรารู้สึกกับตรงนี้อะไรที่มันแก้ไขได้เราก็แก้ไขเหมือนวันนี้คุณแมวก็ลดน้อยลงนะคะคุณจุ๊บก็สามารถทัดหูโชว์เราได้นะ ความมั่นใจเราก็เกิดขึ้นนะคะแล้วจริงๆทุกคนในที่เนี้ยคือภายในอะจุว่าทุกคนสวยหมดแหละแต่เราก็ต้องเติมเต็มภายนอกให้เราสวยยิ่งขึ้นหรือมีความมั่นใจยิ่งขึ้น
ในปัจจุบันนี้นะครับความงามของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เกิดจากรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวนะครับคนบางคนเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองความรู้สึกนึกคิดความเชื่อมั่นหรือความสามารถอื่นๆช่วยเสริมให้กับรูปลักษณ์ภายนอกนี่นะครับให้เราเกิดความมั่นใจเป็นตัวของตัวเราเองได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่นะครับไม่ใช่เรื่องของ เราจะต้องสวยงามหรือ perfect เหมือนคนนั้นคนนู้นคนนี้นะครับจงค้นหาจุดเด่นในตัวเองนะครับและงดงามในแบบที่เราควรจะเป็นนะครับเพราะว่ามีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่เป็นแบบตัวคุณหนึ่งเดียวในโลกและไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเลียนแบบใครแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับหรือแก้ไขสิ่งที่เราไม่ชอบให้ดีที่สุดในแบบที่เราอยากจะเป็นได้ครับ